วันนี้เรามีหูฟัง True Wireless ที่ฟังก์ชันจัดเต็มแต่ราคาเป็นมิตรสุดๆ อย่าง edifier NBQ ใครที่กำลังมองหา True Wireless ที่มีฟังก์ชันโดดเด่นอย่าง ANC รวมไปถึง Ambient Sound แถมตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Gaming Mode เล่นเกมได้สบายๆ ไม่ดีเลย์ครับ ฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้ครับ แต่ราคาเรียกได้ว่าถูกมากๆกับแบรนด์ Edifier อยู่ที่ 2,590 บาท จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับดีไซน์ของ edifier NBQ ตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless แบบก้าน มีด้วยกันทั้งหมด 2 สีก็คือสีฟ้าและสีชมพู มาพร้อมกับตัวเคสสีสันสดใส ทั้ง 2 สีครับดีไซน์ออกมาให้ออกโทนพาสเทล เหมาะกับสาวๆ หรือใครที่ชอบสีแบบกุ๊กกิ๊กอย่างมากเลยครับ ในด้านของสเปคตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ระดับ IP54 ควบคุมด้วยระบบสัมผัสบลูทูธเวอร์ชัน5.0 รองรับ Gaming Mode นะครับใช้งานลื่นไหลแน่นอน ส่วนแบตเตอรี่ให้มาอึดมากๆ ใช้งานได้ 7 ชั่วโมงเมื่อเปิด ANC แต่ถ้าปิดฟีเจอร์ Active Noise Cancelling การใช้งานหูฟังก็จะยืดไปได้ถึง 9 ชั่วโมง ส่วนทั้ง 2 ตัวครับสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้ใช้งานได้สูงสุดรวมไปถึง 32 ชั่วโมงกันเลย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆครับ ในส่วนของฟีเจอร์ Active Noise Cancelling นะครับ ทางเราทดสอบดูก็อาจจะรู้สึกไม่ต่างจากปิด ANC เท่าไหร่นัก ตรงนี้แนะนำให้ใส่จุกที่กระชับกับหูเราพอดี อาจจะตัดเสียงช่วยได้เพิ่มอีกนิดนึงครับ ในด้านของเสียงตัวนี้จะเด่นไปในทางเสียงกลาง มีความชัดเจนเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีครับ สามารถฟังได้เพลินๆหวานๆ ส่วนในด้านของเสียงเบสครับให้มากำลังดี ไม่ดังจนกลบรายละเอียดเสียงหรือเครื่องดนตรีอื่น แต่เพียงพอที่จะฟังเพลงได้สนุกๆ เสียงโดยรวมอาจจะไม่ได้ใสกริบหรือว่าพุ่งมากนะครับ แต่โดยรวมก็จะเหมาะกับการเล่นเกม หรือฟังเพลงแนวละมุนละมุนครับ อย่างพวกเพลงป๊อป เพลงแนว R&B ครับ แล้วก็ใครจะเอาไปใช้ฟังเพลงสนุกๆก็สามารถฟังได้นะครับ สรุปจบกันเลยครับ หูฟังตัวนี้เรียกได้ว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่หาหูฟังราคาเป็นมิตร แต่ฟังก์ชันจัดเต็ม เชื่อมต่อง่ายไม่งอแง ส่วนแบตเตอรี่เรียกได้ว่าจุดเด่นเลยครับ อึดมากๆ สนนราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,590 บาท ใครที่สนใจตัวนี้สามารถลองคลิกเข้าไปดูที่ www.mercular.com ได้เลยครับ ทางเราแนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้แล้วครับ ส่วนใครที่ชอบรีวิวนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราได้นะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ